อ่าเอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคยก็วันนี้มีกับ Armored Warfare กับเดิมนะครับผมอ่าแต่ขออนุญาตใส่แว่นแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ลืมใส่แว่นอ่าวันเนี้ยที่ผมจะมาบอกก็คือมันมีอีเวนต์อยู่นะครับผมใครที่ได้ทำการซื้อ Battle Pass ไปเนี่ย มันมีอีเวนต์คูณ Battle Pass ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ มา ทุกแมตช์ครับผมทุกด่านมันจะคูณ Battle Pass ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใครที่จะปั่น Battle Pass ก็มาปั่นได้นะครับช่วงนี้แต่ผมไม่ปั่นแล้วครับคนหนึ่งเพราะว่าคือไอ้ Battle Pass เนี่ยของไอ้ Armored Warfare เนี่ยมันปั่นยากเกินไปครับผมว่ามันปั่นยากเกินไปนะมันให้ player อะ grinding อ่ะแต่ละภารกิจอ่ะมัน grinding ไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอ่ะต่อหนึ่งภารกิจอ่ะมันไม่ใช่เรื่องนะเออสามสี่ชั่วโมงนี่คือขั้นต่ำนะครับผม quest หนึ่งอ่ะเพราะแล้วมันมันมีหลาย quest ด้วยไงเนี่ยอย่างเช่นว่าอ่านี่ให้เราเล่น Tank Destroyer tier ห้าถึง tier แปดใช่ป่ะเก็บ อี พี ให้ได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ซึ่งมันเล่นได้ตาละแปดเก้าร้อยมากสุดพันหนึ่งคุณต้องเล่นไปสิบหกแมตช์อะแล้วแมตช์ละห้าถึงสิบนาทีก็คำนวณกันนะครับว่าแค่ quest เดียวอะได้ Battle Coin เจ็ดร้อยอะมันใช้เวลาเท่าไหร่ผมเลยคิดว่า Armored Warfare เนี่ยมันจะไม่ปรับ quest ให้มันเก็บง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าช่างมันแล้วกันผมถือว่าเสียค่าโง่ไปเพราะว่าเกมมัน grinding ให้มันเอื้อให้ต่อการคนเติมเยอะซะส่วนใหญ่อะ quest ดูดิถ้าเกิดจะ skip quest ใช่ป่ะร้อยร้อยเก้าสิบเก้าทองก็ตีไปสองร้อยทองอะแล้วทองสัปดาห์หนึ่งมันได้แค่ร้อยทอง login รายวันอะได้แค่ร้อยทองคำนวณเร็วกันครับว่ามันใช้เวลาเยอะแค่ไหนเนี่ยให้เล่น tier เจ็ดถึง tier สิบฆ่าให้ได้ฆ่าหรือ assist ให้ได้สองร้อยยี่สิบห้าคันถามจริงตาหนึ่งได้แค่ สิบยี่สิบคันโอ้โห สิบยี่สิบคันนี่คือยิงทุกคันนะครับแล้วต้องต้องเป็นรถที่ปืนโหลดเร็วๆทำ damage เยอะๆด้วยนะถึงจะได้ kill หรือ assist มันยากนะคือผมสงสัยว่าไอ้ Armored Warfare นี่เขาได้คิด quest หรือเปล่าก็ใครที่จะปั่น Battle Pass ก็ตามสบายแล้วผมรอสุ่มสุ่มเอาห้าหมื่นพอแล้วผมก็จะไม่ไม่ไปยุ่งกับมันอีกแล้วคือมันมันเอื้อต่อคนเติมเยอะเกินสายฟรีนี่เล่นยากมากคือคุณต้อง grinding อ่ะอย่างต่ำอ่ะประมาณอ่ะตีต่ำๆเลยหกชั่วโมง จะเสร็จสาม quest อันนี้คือแบบเร็วอย่างเร็วเลยนะหกอย่างต่ำก็หกชั่วโมงครับผมคำนวณไว้แล้ว เพราะว่าผมได้ลองปั่นมาดูดูแล้วใช้เวลาสามวันวันละสามชั่วโมงแล้วก็ reset ใหม่ กูก็ต้องนั่งปั่นอีก quest ละสามชั่วโมงสามชั่วโมงสามชั่วโมงเก้าชั่วโมงแล้ว ไม่ต้องทำอะไรอื่นนะครับ ผมเลยคิดว่าถ้าในเมื่อเขายังเป็นแบบนี้อยู่ผมก็จะ ไม่ไปแตะอีกแล้วไอ้ไอ้เป็นไอ้ Battle Pass เนี่ยผมจะไม่เติมแล้วผมจะรอรอเล่นแบบปกติไปเรื่อยแล้วกัน Battle Pass ผมจะไม่เอาเพราะว่ามันเสียเวลาเกินไป อ่าโอเคผมพูดไปเยอะแล้วถ้าเกิดเขาจะเป็นแบบนี้อยู่นะผมก็จะไม่ไปแตะแล้วผมก็จะไม่ไปเติม ผมจะเล่นฟรีอย่างเดียวเพราะว่าเกมมันตอนนี้มัน toxic ก็เยอะมากในโหมด พี วี พี ก็เล่นไม่ได้เลยไปปั่น Battle Pass ในโหมด พี วี พี นี่เจ๊งครับผมพูดเลย เจอแต่ไอ้รถถังเติมอะบูลาติโน่อะซึ่งถ้าใครที่เล่นสายฟรีอะแล้วไม่เติมเลยนะปั่น Battle Pass ยากมากเนี่ยจนถึงตอนเนี้ย ผ่านไปเกือบสิบหกวันแล้วสิบหกวันเนี่ย ผมเพิ่งได้แค่ rank เก้าอ่ะคิดดูเอาแล้วกันครับผมเล่นหนักอยู่นะช่วงเนี้ยคือผมนั่งปั่น Battle Pass ปั่น quest เก็บ quest หมดทุก quest เนี่ย เสร็จหมดแล้วอ่ะผมยังได้แค่เวลเก้าอ่ะแล้วมันต้องใช้เวลห้าสิบอ่ะ <laughs> โอ้ผมเลยคิดว่าไม่ไหวไม่ไหวถ้าจะเป็นเป็นแบบนี้อยู่นะ อ่าโอเคมาเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาลองเลยก่อนเนาะว่าคูณแล้ว คูณ Battle Coin เอ้ยไม่ใช่คูณ Battle Coin เนี่ยเออถูกแล้วคูณ Battle Coin ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะได้เยอะแค่ไหนนะ อ่าอันนี้ผมเป็นข้อแนะนำนะครับว่าถ้าใครที่คิดจะเล่น Armored Warfare ผมแนะนำว่า จนกว่าเขาจะปรับ quest ผมไม่แนะนำให้เติมผมพูดเลยผมไม่แนะนำไม่แนะนำให้เติมไม่คุ้ม ไม่คุ้มครับคือด้วยความที่ว่าเขาปรับ balance อ่ะตามสายเติมซะส่วนใหญ่นะแล้วยิ่งรถถังใหม่มาอย่างใหญ่บูลาติโน่เนี่ยใน Battle Battle Pass เนี่ยถึงแม้ว่ามันสามารถได้ทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะได้เร็วขนาดนั้นเนี่ยใครอยากได้เทพใครแบบอยากได้รถถังโกงๆเร็วๆก็ต้องเติมยัดเข้าไปครับสายฟรีก็นั่งปั่น quest ตาแหกไปเถอะยังไม่ได้เลยเนี่ยคือผมสงสัยว่าทำไมเขาต้องให้เก็บเป็นเหรียญทำไมเขาไม่ให้เก็บเป็นเวลอะแบบเล่นเออเล่นไปเวลขึ้นเล่นไปเวลขึ้นอันเนี้ยผมยังพอโอเคนะแต่ให้เล่นเก็บเหรียญ แล้วเอาเหรียญไปซื้อ ไปซื้อเวลถึงแม้ข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดเวลตันแล้วอ่ะมันสามารถเอาไปซื้อรถถัง tier สิบคันอื่นต่อได้แต่ข้อเสียคือช่วงแรกอ่ะมันจะ ไม่มีทางที่จะปั่นได้ทันอ่ะทันสายเติมอ่ะ อ่าโอเคโดนยิงมาไม่แล้วบล็อกได้สบายๆอยู่ เนี่ย อย่าครับสฟิงค์ รถถัง เค ทู เรา ผมใส่นี่มานะผมแต่งเป็นกระสุนสี่นัดแล้วก็ โหลดระหว่างนัดเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็เลย ยิงไวนิดนึงปกติมันยิงช้านะ อ่าเดี๋ยวนะ นี่ครับได้ข้างเปิดสอง ตัวไหนได้บ้าง เปรียบลูกเองกันนะครับลูก เอ พี ก่อน งั้นยิงไม่เข้า เอาเด้งเฉย เงียบเพจล่าง ฐานจีนครับ แหม ดันได้นี่โยกตัวรถพอดียิงไม่เข้า แล้ว แบบ อ่า เพจล่างครับ โอ้โหเรียบร้อยโดนยิงด้านข้างมา ที สิบสี่ เห็นแล้วครับ นั่นหนึ่ง อ่าโหลดครับเหลือนั่นหนึ่ง เล็งเพจล่างนี่ครับ รถถัง เค ทู มันกันลูก เอ พี ดีนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าโดนยิงด้านหน้าส่วนใหญ่ เอ พี ก็จะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ยกเว้น ที สิบสี่ หนึ่งห้าสอง นะคันนั้นไม่ค่อยยกเว้นครับเพราะว่ารถถังเขาแรง <laughs> ปืนเป็นกระบอกใหญ่มันกันไม่ค่อยอยู่ โอเคครับโหลดโหลดไปลูกฮีท เอาจริงมันก็แต่งได้หลายแบบนะ เค ทู แต่ผมแต่งเป็นแบบไอ้นี่ ทำให้ reload ระหว่างนัดไวขึ้นแล้วก็มีกระสุนเพิ่มขึ้นนัดหนึ่ง ด้านหลังครับ Challenger สอง เรียบร้อยครับ อ่ะโหลดไปเลย เค ทู เนี่ยมันโหลด magazine ละสิบสามวินะผมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่ดีนะ แล้วก็หมุนป้อมไวด้วยผมชอบ หมุนป้อมไวมุมกดเยอะ รถถัง เค ทู ก็มีข้อดีน่าเล่นหลายๆอย่าง อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะผมชอบนะ เค ทู แต่ข้อเสียคือไอ้ Hard Kill เอ พี เอส มันน้อยไปหน่อยแต่มันโหลดไวมัน cooldown ไวครับ แล้วข้อเสียหลักๆเลยก็คือมันไอ้นี่ รางกระสุนเนี่ยมาอยู่ทางขวาตัวรถไง หลังข้างหลัง ไม่อยู่ข้างขวาตัวรถสิมันอยู่ข้างซ้ายตัวรถใช่เนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายตัวรถอะเพจล่างอะนั่นแหละรางกระสุนครับ เนี่ยเดี๋ยวให้เนี่ยผมเนี่ยประมาณเนี้ยรางกระสุนมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็หลังป้อมหลังป้อมอันนี้มีเปล่าผมไม่รู้นะ
Has been secured. Black Company. The enemy has refocused their efforts on the reactor itself. They are trying to overrun the control facility.
ดูสิว่า Event Battle คูณ Battle Coin เนี่ยมันจะ ให้เหรียญ Battle Coin เยอะหรือเปล่านะ โอเค กดตัวลดลงนิดนึงครับจะได้เป็นการปิดจุดอ่อน ผมใส่ผู้การเพิ่มระยะการมองมาเนี่ยเลยมองไกลขึ้นขึ้นมาหน่อยนึง อ่าโดน detect แล้ว โอ้โห Hunter เนียบ ลูกฮีทลูก เอ เค ทู ยิงแรงครับ reload โอ้หลังเข้า โอ้โหได้เพิด reload อยู่แป๊บนึง อ่าโหลดครับโหลด บุ้มเรียบร้อย เดี๋ยวนะฝั่งไหน นี่ครับ ตรงนี้ได้อยู่นี่ครับ อ่าเรียบร้อยครับ reload ยาวๆครับผมจังหวะนี้ สิบสามวิ อ่า เรียบร้อยครับมาพร้อมยิง Thunderbolt ครับผมนี่เรียบร้อย เอบามนี่ครับเอายิงติดอะไรเนี่ยอ่าตอนนี้ได้อยู่ ยิงติดซาก ไอ้ซากปืนรถถัง อ่ารอแป๊บนึงครับ ที เก้าสิบ เอ็ม เอส อ่าเพดัง ไม่เข้า อ่าจอดเฉยๆนี่ครับตรงนี้ได้อยู่ อีกนัดนึง อ่าเรียบร้อย Hunter ครับผม Hunter นี่ครับนี่ แท็กขาด เก็บเรียบร้อยเพื่อนยิงเก็บไปเรียบร้อย <laughs> หลังเข้า สปริงสปริง นี่ครับ เนี่ยแบตรี่ดีกว่า เอาไม่เข้า reload ครับ ไอ้นี่ผมว่าเป็นการมาทำ quest ไปด้วยในตัวเนี่ย ให้ใช้ เอ็ม บี ที tier แปดถึง tier สิบไม่ไม่นี่ tier เจ็ดมั้งเจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำลายทำลายหรือ assist ให้ได้สองร้อยห้าสิบคัน ยากนะ วิธีวิธีการ assist ของเกมนี้ก็คือต้องทำ damage ใส่รถถัง ให้ได้นี่ครับให้ได้เป็น เป็นจำนวนที่มากที่สุดสมมติว่า มีคนยิงสามคนใช่ป่ะ คนหนึ่งเป็นคนทำลายอีกสองคนน่ะต้องวัดกันว่าใครทำ damage ใส่รถถังคันนั้นเยอะกว่ามันถึงจะนับ assist ของรถถังคันนั้น ซึ่งมันยากนะ คือต้องแข่งกันต้องแข่งกันทำ damage นะครับ ตัวยิงด้าน โหตูดอื้อหือ ใครเนี่ยโอ้โหแบดดี้ เนี่ยครับ สปริงโอเคได้อยู่ โหลดครับโหลด กระสุนเหลือสี่นัดแล้วลูกฮีทเนี่ย จะหมดแล้ว อ่า รอแป๊บหนึ่งครับ โหลดเรียบร้อยครับอ่าปูปู นี่ครับด้านหน้า อ่าเรียบร้อยอ้าวไม่ตาย เฮ้ย ดับเบิลยู พี บี Ender โอ้โห ที สิบสี่ก็มาเอาเอาไงดีเนี่ย น่าจะโหลดอยู่มั้ง ซัดเลยครับโหลดอยู่ก็ซัดเลย นี่ครับซัด อ่าอีกนัดหนึ่ง ไม่ทันเพื่อนโหลดครับ กระสุนเหลือหกนัดแล้ว เค ทู ปืนมันยิงค่อนข้างเร็วครับผม ดี พี เอ็ม ค่อนข้างสูงนะ เค ทู อ่ารอแป๊บหนึ่งครับอ่า เค ทู เหมือนกัน โอ้โห เหลืองอ่อยเลยด้านข้างอย่างนี้ได้อยู่ครับ อ่า โหลดครับ เติมกระสุนแป๊บหนึ่ง อ่าห้าวิครับห้าวิ มาเปลี่ยนเป็นลูกคีครับผมอ่าพร้อมแล้ว เฮ้ยปูปู หนึ่งนัด สองนัด อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับอ่าเรียบร้อย reload ทีนี้ เอ่อแบลลี่ นี่ครับ นัดหนึ่ง เรียบร้อย reload ครับ มา ทีนี้ก็มันมีรถหลงอยู่คันหนึ่ง ตรงนู้นไกลๆ โอ้โห ไอปล่องไฟโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่เหลือแค่นัดเดียวก็ระเบิดแล้วเนี่ยเล่นสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไทยเก้าเก้า เอ สองเหรอ โอ้โหยิงยังไงก่อนฮัลโหล เดี๋ยวนะ ยิงไงก่อน ยิงไม่ได้อะ <laughs> ยิงไม่ได้ โอ้โหแล้วบอดไปติดบั๊กอยู่ข้างล่างเลยนะยิงไม่ได้ โอเคฮะเดี๋ยวมาดูกันซิว่า Battle Coin เนี่ยจะได้สักเท่าไหร่นะอีเวนต์คูณ มันมีตอนนี้มันคูณอีเวนต์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่หนึ่งพฤษภาครับผมก็ประมาณสามวันนะ สามสี่ วันเออ คูณนิดเดียวแล้วคูณแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยไง คุ้มค่าจะเล่นไปเนี่ยจากปกติได้ประมาณยี่สิบนะดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ปกติได้ประมาณสิบห้า ยี่สิบ ได้มาสามสิบสี่เหรอ ก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคอยู่ ไม่แย่อะไรครับ แต่ผมเล่นไหมไม่เล่น เพราะว่าเสียเวลา เอาเวลาไปปั่นเกมอื่นดีกว่าครับ เกมมีเยอะแยะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่เกมเดียวก็ไม่ใช่เรื่องนะ คือถามว่าถ้าคนที่มีรถถังเยอะๆแล้ว ถามว่าเบื่อไหม ผมก็เอียนๆเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนเล่นได้ไหมผมเล่นได้ ถ้าเล่นกับคนในทีมหรือเล่นกับเพื่อนอะโอเคครับ แต่ถ้าเล่นคนเดียวอะผมไม่ผมไม่เล่นนะ คือนอกจากว่าจะหงุดหงิดเรื่องทีมแล้วก็ อาจจะเจอ toxic เยอะด้วย เกมนี้ toxic มันเยอะครับ ชื่อรัสเซียเนี่ยจะเจอบ่อย ผมสังเกตที่ผมสังเกตนะชื่อรัสเซียเนี่ย toxic เยอะมาก โคตรเยอะเลยเกมเนี้ย และอย่างหนึ่งเกมอื่นผมก็มีแย่อย่าง Call of Duty Modern Warfare Warzone เนี่ย Warzone สองจุดศูนย์ ผมก็อยากเล่นเหมือนกัน ถ้าเกิดเอาเวลาเล่นเกมเนี่ยเก้าชั่วโมง ผมว่า เอาเวลาไปนั่งเล่น Warzone ดีกว่าครับ เก็บเวลง่ายกว่าเยอะ เล่นประมาณสองตาก็คือเลเวลหนึ่งไอเกมนี้แม่งเล่นกันไป ยี่สิบสามสิบ ตาแม่งยังไม่ขึ้นเลย ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดไม่มี เนี่ยถ้าผมเปิดร้านค้า ไม่ออกเนี่ยไม่ออกเป็นคอยอ่ะห้าพันผมก็จะไม่ผมก็จะไม่ปั่นแล้ว ผมก็จะปล่อยไว้งั้นอ่ะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ถือว่าผมก็เสียค่าโง่ไปแล้วกันเนาะโอเค ก็วันนี้ไว้แค่นี้กันฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เพื่อจะให้คลิปใหม่ๆด้วยกันฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆแหละว่าตอนนี้มันมีอะไรใหม่ๆบ้างเนาะ ขอบคุณที่คนที่เข้ามาชมครับผมขอบคุณครับ